ตอนนี้เวลาตีสามสามสิบแปดนาทีนะครับ หลังดูเกมแมนยูกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียเสร็จ ไลฟ์สดหลังเกม ของเพจหงผีซียมปึกเสร็จ ทีนี้มาถึงข่าวเพจแฟนผีไร้ขนของพี่อ้นเดอะวอยซ์มั่งครับ โอ้โห โชคดีเหลือเกินนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ตื่นมาดู แมนยูในแชมเปี้ยน ลีกเกมกับ อิสตันบูลบาซักเซเฮียที่แพ้ไป สองหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ห่วยขั้นเทพของจริง ครึ่งแรกว่าห่วยแล้วครึ่งหลังห่วยกว่าครึ่งแรกอีก โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงครับพี่อ้นสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า นี่คือเกมที่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ตัวสำรองเล่นกันได้ห่วยทุกคน บูโน่ยังห่วยครับ ห่วยมาก ไร้ซึ่งปัญญาในการเจาะเข้าไปยิงประตู มีหนึ่งประตูก็จริง แต่ก็โดนไปแล้วสอง ถึงตื่น ขึ้นมาได้ ครึ่งหลัง ครองบอลแทบตายครองบอลจัง ครองบอลจริงเลยพ่อคุณต่อบอลก็อยู่หน้าเลยชิบหาย โบ๊ะบะโบ๊ะบะโอ้ยออกข้างพ่อก็ไม่เปิดไม่เสี่ยงเปิดไม่คิดจะเปิด ถึงตรงข้างก็ต่อกันเป็นสามเหลี่ยมไม่เปิดสักทีจะหาช่องมึงจะหาช่องไปไหนวะ ข้างในกรอบเขตโทษก็รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอรอเป็นแม่นาคเลยเฮียพี่มากก็ไม่เปิดบอลมาสักที โอ้โห รอกันให้ตายไม่เปิด ซ้ายทีขวาทีก็ไม่เปิด ลูกตีลูกตีไข่แตกเปิดจริงซึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะ ถ้าไม่ตามสองสองสองลูกอ่ะไอ้ลูกตีไข่แตกพี่อ้นเชื่อเลยแม่งไม่เปิด คือหลังแน่นอน มึงไม่รู้จะเอาชัวร์กันขนาดไหน พอเปิดด้านข้างไม่ได้เข้าไปตรงกลาง โอ้โหกะเหนือต่อบอลทำชิ่งสั้นๆให้บอลตามช่องทำอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยก็ไม่หลุดเข้าไปสักทีก็ทำกันอยู่นั่นแหละ มุ่งเลยพวกมึงนี่มุ่งมุ่งจะเหนือ แต่ไม่ได้ก็ยังมุ่งอยู่ โอ้โหไม่รู้ยังไงไม่รู้จะพูดยังไงเลยวะจริง ยิงไกลพ่อพ่อก็ไม่มีกันเลยพ่อเอ้ย บูโน่ฟานเดอร์เบก จังหวะยิงไกลมีไม่ยิง จะเหนือโอ้โหมึงจะเหนืออะไรมึงไม่ดูอิสตันบูลบาซักเซเฮียวะ เขาเล่นง่ายๆเขาต่อบอลกันง่ายๆไม่มีอะไรพลิกแพลงไปตามเกม ขนาดเดมบ้าบาคนเดียวยังสร้างปัญหาให้สี่กองหลังแมนยูได้คิดดูแล้วกันเถอะ โอ้โหเขาบุกแต่ละทีขึ้นมานะมีจังหวะเสียวจังหวะจบตลอดเวลา เราบุกขึ้นไปนะโอ้โห กว่าจะจบได้แทบไม่มี ครึ่งหลังนี่แทบจะไม่เห็นเลยต่อบอลอยู่นั่นแหละชิบหายไม่มีจังหวะจบสักที กูดูแล้วกูก็ง่วงง่วง แนะนำนะใครยังไม่ได้ดูเก้าสิบนาทีไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูย้อนหลังทั้งเก้าสิบนาทีมึงดูแค่ไฮไลท์พอ เดี๋ยวมันจะหัวร้อนแบบกูนี่ โอ้โหไม่รู้จะชมยังไงครับบอกตามตรงว่าไม่รู้จะชมยังไง ไม่รู้จะชมอะไรจริงๆนอนนี่ฟานเดอร์เบกได้โอกาสลงไปก็ ชิบหาย เด็กลิเวอร์พูลเห็นก็คงขำอุ้ยฟานเดอร์เบก เหมือนแฮนเดอร์สันเลยสมัยก่อนเป็นคนจีนอาแปะแปะอยู่นั่นแหละไอฮาไม่กล้าเล่นสักทีพลิกสวยๆก็มีพลิกไปก็ ก็ไม่ทำอะไรต่อ ไม่รู้ทำไมมันมันขาดความมั่นใจกันไปหมดแล้วมั้งนักเตะแมนยูคือสภาพแบบนี้นะถ้าเล่นกันได้แค่นี้นี่ขนาดเจออิสตันบูลบาซักเซเยียในบอลยุโรป ยังได้แค่นี้ กลับไปในพรีเมียร์ลีกถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่อีก บอกเลยเด็กผีมึงไม่ต้องหวังแล้วเอ้ยพี่ครับจะได้ซอฟจะได้ top four ไหมครับ top six จะติดไหมครับปีนี้จะได้ไปแชมเปี้ยน ลีกไหมครับไม่ต้องถาม ดูไปทีละนัด นัดนี้เจอใครวะ ผลจะเป็นยังไงวะนัดนี้เจอใครวะผลจะเป็นยังไงวะดูแค่นั้นพอ มึงไม่ต้องมองอนาคตเลยจบฤดูกาลจะเป็นยังไง ไม่ต้อง ดูแค่เป็นนัดนัดไป ไม่ต้องวางแผนอะไรระยะยาว นัดต่อนัดไปเรื่อยๆเลยจริงๆวงจรอุบาทของเรา ยังเหมือนเดิม จะสองปีแล้วครับโอเลกุน่าโซชาวงจรอุบาทพี่ ก็ยังอยู่ทานโทษนะพี่เป็น looper ป่ะฮะ ฮะ มึงแก๊ง looper ป่ะเนี่ยโอ้โห อะไรก็ไม่รู้ครับ ห่วยแตกทุกคนนะครับพี่อ้นพี่อ้นพี่อ้นขอขออนุญาตใช้คำนี้นะคือมันห่วยมากๆนะไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆเป็นนัดที่แมนยูเล่นแย่ที่สุดในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะครึ่งหลัง โดยเฉพาะครึ่งหลัง แย่หมดเลย แย่จริงๆไม่รู้ว่าวันที่เจ็ดเจอเอเวอร์ตันจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าสภาพนี้ อาจจะต้องเศร้ากันอีกรอบก็เป็นได้ โอ้โห จ่ายบอลก็เสียกันเก่งมีบอลครองบอลอยู่ดีๆ ก็พ่อก็จะล่อ killer pass กันทุกคนเลยมาติดก็ killer pass เอ่อแม็กโทมิเนลงมาก็ killer pass มึงจะ killer pass อะไรกันนักหนาวะ และ killer pass แม่นไหมโอ้แม่นนะแต่ไม่ได้แม่นกับฝั่งตัวเองนะแม่นกับฝั่งอิสตันบูล เขายืนอยู่ดีมึงก็จ่ายไปให้เขาตรงเขาเฉย เสียบอลกันเละเทะ จริงๆ ใครอยากฝืนไม่เชื่อคำเตือนไปดูเก้าสิบนาทีได้ถ้ายังไม่ได้ดูแล้วมึงจะรู้ว่าสิ่งที่กูพูดมันจริงไหม เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยใจมาก สี่ สี่นัดที่ผ่านมา เจอนิวคาสเซิลเจอเปแอสเช เจอเชลซีเจอแอร์เบไลป์ซิก เกมรุกเรารวดเร็วเล่นน้อยจังหวะแต่พอเมื่อคืนครับ แม่งมากจังหวะอีกแล้ว เล่นกันเชื่องช้าอีกแล้วบอลด้านข้างไม่มีอีกแล้ว ยิงไกลไม่ต้องสืบ ไม่เห็น ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้ว โอเลกุน่าโซชาและลูกทีม โอ้โห อย่างที่บอกครับลุ้นกันไปนัดต่อนัดครับไม่ต้องหวังอะไรแล้วครับหลังจากนี้ พี่อ้นเลิกหวังมานานแล้วครับ สภาพแบบนี้ไม่รู้จะอยู่ต่อไปเมื่อไหร่ และไม่ต้องถาม และไม่ต้องสืบครับ ไม่โดนไล่ออกหรอก แย่ขนาดไหนก็ไม่โดนไล่ออกเชื่อดิ ไม่โดนไล่ออกหรอกเอสมันไม่กล้าไล่เชื่อดินะทนกันไปครับเชียร์แล้วครับมันเปลี่ยนไม่ได้เอาวันนี้พอแค่นี้ หวังว่าไอคลิป ไอคลิปหัวร้อนหลังเกมแบบเนี้ยมันจะไม่มีอีกนะขอให้ครั้งหน้า คลิปหลังเกมแบบนี้ มีรอยยิ้มมีคำชมมีผลมีผลการแข่งขันที่ดีบ้างเถอะ นะครับเอาถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์กันได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้อยากบ่นอะไรพิมพ์มาพิมพ์มาได้เลยเต็มที่นะครับเจอกันใหม่หลังเกมหน้าครับ ดีไม่ดีไม่รู้ไปครับสวัสดีครับ เฮ้ย